ให้กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้กับมิกกี้เสร็จรถสวยกับเวลาที่สวยที่สุดของวันนะครับก็คือเวลาโพเพนั่นเองเวลาที่แบบพระอาทิตย์กำลังจะตกนะครับกับ การถ่ายรูปก็ตามการโชว์งานก็ตามหรือรถของตัวเองก็ตามใครที่มีรถของตัวเองนะครับเอาออกมานอกบ้านแล้วมาส่องแดดดูนะมาส่องแสงดูมันจะได้สีเงาๆอย่างนี้เลยสำหรับคันนี้ยิ่งเงาไปใหญ่นะฮะกับโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Alpha Graphene สำหรับรถ BM Series 530e คันนี้นะครับสำหรับการทำการเคลือบแก้วนะครับ step ตัวนี้ใช้เวลาในการทำประมาณ 2 วันนะครับภายนอกภายในกระจกห้องเครื่องห้องโดยสารรวมถึงล้อแม็กเวลานี้เป็นเวลาที่มีความสวยงามของแสงนะครับมากที่สุดของวันนะครับก็เป็นเวลาโพเพมีเวลาประมาณ 20 ถึง 15 15 20 นาทีนะครับแล้วแต่ว่าอยู่ภูมิภาคไหนแต่ช่วงนี้นะครับประเทศไทยนะฮะ ฝนตกบ่อยเวลาในการถ่ายทำพวกนี้จะน้อยมากๆเรามีโอกาสเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้นนะฮะคันนี้นะผมอยากจะมาให้ดูนะครับกันตอนนี้มีโอกาสได้ดูกันไม่กี่นาทีเราเลยมาให้ดูก่อนนะครับถ้ามีโอกาสจะพาไปดูกลางแจ้งด้วยว่าสวยขนาดไหนแต่ในโพเพบอกเลยว่าเงามากๆจริงๆนะฮะสำหรับคันนี้สีเทานะครับ BMW Series 530e นะครับตัวนี้เป็น M Sport Package นะครับเป็นตัว Plug-in Hybrid ปี 2021 นะครับตัวนี้จะเป็นกล้องรอบคันแล้วก็มี ล้อแม็กมี ปั๊มเบรกมาได้สวยงามมากๆลงตัวสุดๆนะครับคันนี้เดิมๆเลยนะไม่ได้แต่งอะไรมาเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นประตูดูดแล้วนะครับใครก็เวลาปิดประตูก็อย่าปิดประตูแรงครับเขาจะดูดเข้าไปเองเห็นไหม เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครที่สนใจในตัวรถ BMW ครับไปที่ศูนย์นะครับแต่ถ้าใครอยากได้เคลือบแก้วที่นวัตกรรมใหม่ล่าสุดตัวนี้ Alpha Graphene นะมีความแข็งมากกว่าตัวเซรามิกถึง 10 เท่านะครับติดต่อสอบถามจองคิวเข้ามาก่อนเพราะว่าของมีจำนวนจำกัดเหมือนกันเพราะว่าเราต้องนำเข้าจากเกาหลีทั้งหมดไม่ได้ผลิตที่ไหนผลิตที่เกาหลีแท้ๆเท่านั้นวันนี้นะครับมิกกี้เสร็จรถสวยขอขอบคุณท่านเจ้าของรถด้วยแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่คอยติดตามรับชมรับฟังกันมาโดยตลอดวันนี้สวัสดีครับ